สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำบัตร True Money ฟรีนะครับเริ่มต้นที่ 50 บาทนะครับผมทำได้สูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ สามารถสมัครทำเงินกันได้เลยนะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมนะครับสำหรับ True Money Wallet หรือว่าบัตร True Money เนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวจะถอนเงินให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรนะครับไปดูในคลิปกันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำบัตร True Money นะครับเพื่อที่จะเอาไปเติมเกมออนไลน์หรือว่าจะเอาไปเติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ก็สามารถทำได้เนาะเดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้งานการถอนเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวจะอัปเดตข่าวสารในคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูในคลิปกันเลยโอเคนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money Wallet นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่มีชื่อว่า bucksify.com นะครับเป็นในส่วนของเว็บไซต์เนาะการใช้งานนะครับสามารถสมัครผ่าน Google ได้เลยนะครับโดยการเขียนชื่อตามนี้นะครับผมจะมีชื่อมีรูปขึ้นไว้ให้นะในส่วนของการสมัครลิงก์ดาวน์โหลดนะครับลิงก์สมัครเนี่ยจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ได้หรือว่าค้นหาผ่านจาก Google ก็สามารถทำได้ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับการใช้งานนะครับแนะนำให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะกดตรง 3 จุดแบบนี้นะครับมันจะมีคำว่าแปลภาษาตรงนี้นะครับก็สามารถแปลภาษาได้มันจะทำให้เราเนี่ยสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนการถอนเงินเป็นอันดับแรกนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนอย่างไรนะก็กดมาที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับมันจะมีเมนูที่2นะครับที่เป็นรูปรถเข็นเนาะเขียนคำว่าถอนอยู่กดเข้าไปซึ่งการถอนเงินของ Bucksify เนี่ยมันมี 2 แบบ 1 คือการถอนเงินสกุลเงินดิจิตอล2 คือการถอนเงินบัตรของขวัญนะครับสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกคริปโตบิตคอยต่างๆนะครับที่เราสามารถถอนได้จากเว็บไซต์นี้เหมือนกันนะสำหรับสายเหรียญคริปโตนะครับอยากจะเก็บเหรียญฟรีเนี่ยก็สามารถแลกได้กระเป๋าเนี่ยไม่ได้จำกัดในการแลกเนาะสามารถเลือกใช้กระเป๋าที่ตัวเองมีได้เลยเราจะใช้กระเป๋าไหนที่สามารถรับเหรียญคริปโตต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum Tron นะครับ Zcash Dash Cardano BNB USDT Nano แล้วก็ Monero นะครับที่สามารถรับเหรียญคริปโตตรงนี้ได้ก็สามารถเลือกถอนได้เลยต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของบัตรของขวัญนะครับที่สามารถแลกเป็นของรางวัล True Money นะครับแล้วก็ Shopee Pay Lazada ของรางวัลอื่นๆเนี่ยเราสามารถแลกได้นะสำหรับ True Money Wallet แบบโดยตรงเนี่ยน่าจะมีการปรับปรุงอัปเดตอยู่นะครับก็เลยเหลือแค่บัตร True นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ True Money อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับหรือว่าเป็นบัตร True นะในการแลกตรงนี้เนี่ยก็คือเวลาเราแลกไปเนี่ยเราจะโดนหักค่าธรรมเนียมเนาะในการเติมเข้าไปที่ True Money Wallet 25% แต่ถ้าเราจะเอาบัตรทรูตรงนี้เนี่ยไปทำการเติมเกมออนไลน์นะครับก็สามารถรับได้ที่จำนวนเต็มไม่โดนหักเนาะถ้าเราไปเติมเกมนะครับแต่ถ้าเราเอาไปเติมเข้า True Money Wallet เมื่อไหร่จะโดนหักค่าธรรมเนียม 25% ของรายได้ที่เราเติมเข้าไปนะครับตอนนี้เนี่ยผมสามารถแลกได้ที่รายการ 50 90 หรือว่า 150 บาทนะครับผมก็สามารถแลกได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนเนาะผมก็จะเลือกเป็นรายการ 150 บาทนะครับเพราะว่าแลกได้สูงสุดที่ 150 ก็กดติ๊กรายการเลื่อนลงไปด้านล่างได้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับก็ให้เราใส่เบอร์มือถือของเราได้เลยนะครับจะเป็นเบอร์ wallet ก็ได้นะการใส่นะครับเขามีตัวอย่างให้เราดูเนาะจำเป็นต้องมีหมายเลขโทรศัพท์สำหรับบัตรของขวัญนี้ และต้องอยู่ในรูปแบบนี้นะครับผมก็คือ ก็มีบวก 66 เนาะของประเทศไทย แล้วก็ตามด้วยเบอร์ของเราทั้งหมด 10 ตัวได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการแลกเงินรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับการแลกเงินของคุณเนี่ยจะใช้เวลาตรวจสอบนะครับ 2-3 วันทำการ คะแนนเนี่ยก็ถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับเหลืออยู่ที่ 1,758 คะแนนนะครับอันนี้คือการถอนเงินเนาะต่อไปการใช้งานนะครับในหน้าแรกตรงนี้มีอะไรบ้างโบนัสประจำวันโบนัสความภักดี ภารกิจประจำวัน รายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็จะเป็นธุรกรรมล่าสุด 10 รายการนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยโบนัสประจำวันคืออะไรนะครับเราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับมันก็จะแจ้งนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถไปทำข้อเสนออย่างน้อยให้ได้600คะแนนจากการทำแบบสำรวจหรือว่าข้อเสนอต่างๆ ถึงเราจะทำการกดรับคะแนนโบนัสประจำวันได้นะครับสำหรับโบนัสความภักดีนะครับเราจะต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย 150 คะแนนนะครับจะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้เพิ่มไปนะครับส่วนภารกิจประจำวันนะครับเราก็ต้องไปทำให้ครบจำนวน 10 ภารกิจถึงจะกดรับตรงนี้ได้นะครับมันจะมีคะแนนภารกิจตรงนี้ให้เราทำเนาะก็คือเราเข้าไปทำได้เลยเมนูที่ 2 ก็คือการถอนเงินจบไปแล้วนะครับประมาณนี้คริปโต TrueMoney แล้วก็ดูประวัติการถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับที่เราถอนไปทั้งหมดมันก็จะขึ้นรายการตรงนี้ให้เราดูว่าเราถอนอะไรไปบ้างนะครับผมอันนี้ก็คือผมได้ทำการแลกไว้อยู่ที่ 150 บาทนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เติมเนาะก็กดเติมเงินตรงนี้ได้เลยอันนี้เป็นในส่วนของ True Money Wallet โดยตรงเนาะอันนี้ผมยังไม่ได้เติมเข้าที่ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมจะสอนการเติมในคลิปถัดไปนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกระเป๋าเงินของเรานะครับก็คือจะมีคะแนนนะครับว่าคะแนนที่เราเหลืออยู่เนี่ยมันคำนวณเป็นเงินดอลลาร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถอนเงินออกไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูนะต่อไปนะครับก็คือกำแพงงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องทางในการทำคะแนนทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่ทำในส่วนของ แบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับเราก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับในส่วนของตัวคะแนนนะครับก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะเป็น BitLab CPX Profit นะครับ Time War ต่างๆนะครับที่เราสามารถเข้าไปทำในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้เลยของขวัญรายชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการกดรับคะแนนฟรี ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับคะแนนเนี่ยจะเป็นการสุ่มตั้งแต่ 5 คะแนนถึง 12 คะแนนเนาะสามารถกดทำตรงนี้เพิ่มได้เลย กระดานผู้นำนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำให้ติดอันดับ1ถึง10นะครับแบบรายวันแล้วก็รายเดือนจะมีคะแนนรายได้เพิ่มเติมจากการติดอันดับด้วยนะตรงนี้เนี่ยก็มีคนไทยติดอันดับวันนะครับก็คือแบบรายวันเนาะอันดับ 1 2 3 4เนี่ยเป็นคนไทยหมดจนถึงอันดับที่ 10 เลยเป็นคนไทยนะดูจากธงชาตินะครับในส่วนของรายเดือนนะครับผมอันนี้คือการติดอันดับแบบรายเดือนเนาะอีก 13 วันนะครับอ่ะอีกกี่วันเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดในส่วนของกิจกรรมนี้แล้วนะอีก 2 วันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 29 แล้วนะก็คือสิ้นเดือนนี้ก็จะสิ้นสุดในการประกาศรางวัลนะครับคนไทยติดอันดับ 1 ตอนนี้นะครับผมธงชาติไทยเนาะอันดับ 3 อันดับ 4 นะครับอันดับ 6 อันดับ 7 นะครับผมที่เป็นธงชาติไทยนะต่อไปเป็นการอ้างอิงและรับนะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะการแนะนำเนี่ยก็คือใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับสามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับจากการเชิญเพื่อนเนี่ย 10% ของรายได้ของเพื่อนนะครับสามารถไปแนะนำต่อได้เลยสำหรับภารกิจนะครับก็จะเป็นภารกิจรายวันแล้วก็ตลอดชีพเนาะภารกิจตรงนี้เราสามารถทำในการรับคะแนนเพิ่มได้เลยนะครับประมาณนี้ใช้งานไม่ยากนะในส่วนของ Bucksify นะครับใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้นะครับสำหรับยอดเงิน 150 True Money นะครับก็คือบัตร True เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนการเติมในครั้งถัดไปเดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะลงอัปเดตให้ก็คือการแลกเป็น True Money Wallet แบบโดยตรงที่มันยังแลกได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะทำการเติมให้ในคลิปถัดไปเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ